สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนครับผม ทุกๆคนครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมช่องบ่าวอ๊อฟ พาแซ่บครับผม วันนี้ก็จุตับครับผมนี่ จุตับครับผมตับตอนใหญ่ๆเลยครับนี่ ได้มามันงามเลยครับนี่ครับผม อันนี้ก็เศษน้อยนึงครับผมนี่ ครับมีผ้าขี้ริ้วนะครับนี่ ตับก่อนใหญ่ๆเลยครับผมนี่ อืม เจียว เจียวขี้เพียขมๆครับผมข้นๆขมอำลำเลยครับเนี่ย ผักหลายอย่างครับผมนี่ คักครับผมมาเนี่ย มาครับขออนุญาตหั่นก็ได้ครับผม อืม เป็นแต่แซ่บแท้ครับนี่ มาครับผม พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาที่เคารพรักทุกคนครับผม F เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับเนี่ย มาครับผมมาลองมากินนำกันครับผมจุตับครับผม จุตับผ้าขี้ริ้วนี่แหละครับผม มา simple simple ครับผม simple ครับใหญ่ๆเลยครับนี่ ตอนใหญ่ๆเลยครับผม อืม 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 ครับครับผม คำละตอนครับผมนะฮะ ตอนใหญ่ๆไปเลยครับผม อืม หวานคักขนาดครับผมตับ อืม มีทุกผักทุกแบบครับเนี่ย อืม แซ่บครับแซ่บแซ่บ ต้องขอโทษอภัย พ่อแม่พี่น้องคนที่บ่กินดิบนั่นเด้อครับผม เป็นอาหารอีสานครับเนี่ย แซ่บครับมาครับผม อืม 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 ขอลาครับ ไปเดียวครับผม อืม กรุบกรุบ ผมคักครับเจ้า <coughs> คำใหญ่ๆไปเลยครับ ตาสวยจะบอกครับคำนี้ <laughs> มาครับผมนี่ อืม อืม เต็มปากเต็มคำ สุบติบปากนี่ครับแซ่บครับผม ห่อตับเบิ่งครับผม กินยำใดก็คักแซ่บยำนั้นครับผม จุ ตับสดๆหวานๆครับผม มาครับผม ขมครับผม ผักกระแยงครับเนี่ย กลิ่นหอมๆครับผมห่วยๆ อื้อหือ สะใจครับครับผมขมเนี่ย คูณสองครับคูณสอง อืม คำใหญ่ค่ะใครครับในคูณสอง <laughs> มาแซ่บๆน้ำบาวออฟครับผม บ่าวอ๊อฟพาแซ่บ แซ่บคักครับผมนี่หวานจ่วยครับผม สุดยอด อืม รสขนาดครับ สามสิบกีบครับผมลอง อืม อืม คัก คักคักครับผมเนี่ย ตับงามๆคักๆครับผมนี่ อืม มาครับผม อืม ขมคัก อืม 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 อาหารอีสานพื้นบ้านครับผม ตับ ตับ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  <laughs> จุตับครับผม จุตับคำใหญ่ๆนะครับเนี่ย อืม คักขนาดคำใหญ่คัก <laughs> อืม ผักกระแยงสะระแหน่ยัดเข้าไปครับผม <laughs> อืม ขี้ริ้วห่อตับอีกจักรอบกันครับผม มีแต่ตอนใหญ่ๆครับ อืม คำใหญ่ๆจัดมาครับผมจัดไป อืม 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 เพื่อหน่อยครับ อืม ขอเวลาเคี่ยวแป๊บนึงครับผม <laughs> คำใหญ่เคี่ยวนานจักหน่อยครับ <coughs> มา คำสุดท้ายแล้วครับผม คำสุดท้ายแล้ว คูณสองแล้วครับนี่ เขาเห็นว่าจับย่อนบ่ครับนี่ ได้มาหน่อยหนึงครับผมที่ ได้มาหน่อยหนึงครับผมเนี่ยลองเบิ้งครับผม แซ่บ มาครับคำสุดท้ายครับผมคำนี้ อืม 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 ครับ อืม อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม อาจจะเหลืออยู่ หาหกตอนนี้แหละครับ หาหกตอนครับผมเนี่ย ผักขี้ริ้วครับ พอเหลืออยู่ครับนี่ครับ เอาไว้ไปลวกไป เวฟเนาะครับผมลวกนี่ก็ได้การครับผมเนี่ยลวก ลวกลวกไว้ว่าลวกกันพอดีนะครับผมอันตับเนี่ยลวก ลวกแห้งหลายครับ บ่แซ่บครับผมลวกแบบว่า มีเดียมมีเดียมครับผมตับ แซ่บคือกันครับผมลวกกัน สุดยอดแล้วครับลวกนี่ก็แซ่บคือกันครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม จุตับครับผมเนี่ย เอาคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับผม อัน ฝากกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม บ่าวอ๊อฟ พาแซ่บครับผมเนี่ย คลิปนี้ก็ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ